นะวันนี้ เป็นมหกรรม ของการ เยี่ยมผู้ป่วยนะ ตั้งแต่เช้ายังฉันไม่เสร็จเลย โยมมาปรึกษาแล้ว นะเพิ่งไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง ยังไม่รู้ว่า stage ไหน แต่ใจมัน ไม่ยอมรับนะมันทุกข์ นะมันจมอยู่กับความคิด นะมันน้อยใจตัวเองว่าปฏิบัติมาตั้งนานแล้วทำไม พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้ถึง ยังทำใจไม่ได้นะ ทำไมถึงรู้ไม่ทัน นะ เนี่ยอารมณ์ที่มันกระทบเนี่ย มันเป็นตัววัดนะเมื่อก่อนนี้พอเราเจอเหตุการณ์อื่นๆอาจจะรู้สึกว่า มันรับได้นะ จากลูกหลานจากคนในครอบครัวคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงาน นะ แต่พอเจอกับตัวเองเนี่ยนะ ไอ้ตัวอุปทานนี่มันทำงานอยู่เนี่ยนะ ตัวกูของกูเนี่ยตัวกูตัวกูนี่แหละ มันสาหัสขึ้นมาทันทีนะ ก็เลยบอกว่า อภัยตัวเองก่อน นะว่าเราก็ไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากไหนที่จะทำใจได้ปุบปับนะ ตอนนี้หมอนัด เจาะ เอาเนื้อเยื่อไปตรวจ นะ ว่าเจอ ก้อนเนื้อแปลกๆในปอดตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรแต่ว่าทุกข์สาหัสไปแล้ว นะ เพื่อให้ชัวร์ว่ามันเป็นมะเร็งจริงๆเป็นมะเร็งแน่ๆแล้วก็จะได้รู้ว่ามันอยู่ใน stage ไหนมัน นะ มันลามไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยนะ อะไรที่กลัวคือกลัวความทุกข์นะทุกเวทนาที่มันจะเกิดขึ้น ไหนจะกลัวว่าลูกหลานจะต้องลำบากมาคอยดูแลเยอะแยะร้อยแปดพันเก้าความคิดมันก็จะประดังประเดเข้ามาทีนี้ นะ เหตุการณ์จริงๆยังไม่เกิดเลยนะ แต่ว่าทุกข์ล่วงหน้าไปแล้วนะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยให้อภัยตัวเองก่อนนะว่าเรา ก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่มัน เจอเหตุการณ์นี้ก็ต้อง ทุกข์บ้างเป็นธรรมดา นะที่สำคัญก็คือ มันห้ามความคิดไม่ไหวนะความคิดมันประดังประเดอย่างนั้นนะ ทั้งวี่ทั้งวันเสียอกเสียใจอยู่อย่างนั้น นะ มันเบื้องต้นยอมรับก่อน นะยอมรับให้ได้ก่อน นะป่วยก็ป่วยสิเซลล์มะเร็งมันก็อยู่ในตัวเรานี่แหละไม่ได้เป็นเชื้อโรคอะไรมาจากไหนที่ไหนงั้นแหละ นะนี่ขนาดไม่ได้ไป สูบบุหรี่ไม่ได้ไปกินเหล้าอะไรที่ไหนนะเป็นผู้หญิง ทำมาหากินธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยทำไมอยู่ๆก็เป็นมะเร็งปอดอะไรเงี้ย นะ นี่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งมันจะเริ่มวางใจได้แล้วมันเหมือนอะไรมันเหมือน คนที่ จะติดคุกอะนะถูกตำรวจจับสอบสวนอย่างเงี้ยนะ โอ้ยทุกข์จะตาย แต่ถ้าถูกตัดสินว่าติดคุกแน่นอนอันนี้เลิกทุกข์เพราะยังไงก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้ว นะมันเหมือนกัน นะคนที่ รู้ว่าตัวเองป่วยเนี่ยแต่ยังไม่ชัวร์จริงเนี่ยมันป่วยจริงไหมมันเป็นจริงไหมมันเป็นระยะไหนอย่างเงี้ยนะ แต่วันหนึ่งมันถูกตัดสินมาเรียบร้อยว่าอ๋อเป็น stage นี้ต้องรักษาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ทีนี้มันจะเริ่มยอมรับได้แล้วว่าอ๋อรักษาก็รักษานี่ นะมันหอบมันเหนื่อยมันก็ต้องยอมรับมันแล้วทีนี้ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้ว นะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยบางที นะให้พูดยังไงมันก็วางใจไม่ได้ยกเว้นว่า นะปัญญามันเกิดเอง มันก็เหมือนความทุกข์อื่นๆแหละ มันบางคนอกหักอย่างเงี้ยนะมันทุกข์แทบตายนะ ห้ามความคิดก็ไม่ไหวมันประดังประเดไปเที่ยวเก็บเอา อะไรที่มันเป็นอดีตมาปรุงแต่งสารพัดนะ คิดไปถึงอนาคต มันไม่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะ สารพัดที่มันจะทุกข์ นะวันหนึ่งพอผ่านไปได้จะรู้สึกขำตัวเองว่าทำไมทุกข์ได้ขนาดนั้น นะมันเป็นเหมือนกัน นะหรือเหตุการณ์อื่นๆสอบ เข้ามหาลัยแล้วก็ไม่ติดอะไรเงี้ยนะเด็กๆบางทีเป็นอย่างนั้น อยากจะเรียนคณะนี้แล้วสอบไม่ติดนะมันทุกข์แทบตายนะมันน้อยอกน้อยใจมันอยากจะฆ่าตัวตายอะไรสารพัดประดังประเด นะ พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวก็จะรู้เองว่าอ๋อไอ้ที่ทุกข์มาแทบตายนะไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นะเรียนอะไรเป็นอะไรบางทีคนละเรื่องกันบางที นะ อีกเคสหนึ่งก็มา อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อยู่ๆก็มารับ บอกเขาเยี่ยมผู้ป่วยมันนะ พี่ชายขาหัก นะอายุ70กว่าแล้วนะ ไม่มีเรื่องอะไรเลยแค่เดินลงไปฉี่ข้างรถแค่นั้นเองแล้วร่วงไป ในร่องข้างทางขาหัก นะ ผ่าตัดมา6 รอบแล้วว่างั้นนะ ใส่เหล็ก นานๆเข้าเหล็กก็ งอจนกระทั่งติดเชื้อต้องไปผ่าใหม่ใส่เหล็กอันใหม่อยู่อย่างนั้นนะซ้ำซากอยู่อย่างนั้น มันเป็นกรรมเก่าไหมอาจารย์โยมถาม อย่าไปสนใจกรรมเก่าเลยกรรมปัจจุบันนี่แหละ <laughs> กรรมปัจจุบันตรงไหนตรงที่เรายังซ่าอยู่ ยังคิดว่าตัวเองไหวอยู่เลย70กว่ามวลกระดูกมันบางลงบางลงโยมก็อย่าไปทำงานหนักนักหนาจะเดินอะไรนักหนา ลูกหลานเขาก็ห้ามไม่ให้ทำก็ยังอย่าไปทำ นี่เขาเรียกว่า ไม่เจียมสังขารตัวเอง นี่จะไปเที่ยวโทษแต่กรรมเก่าอยู่นั่นแหละ นะ ถวายสังฆทานก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรหนา <laughs> ให้เราก็ดูไปแล้วก็ขำไป นะ ไม่เคยเข้าวัดไม่เคยปฏิบัติไม่เคยสนใจเรื่องศาสนาเลย ก็เลยไม่รู้จะไปบอกยังไงจะไปพูดยังไง นะ อีกเคสหนึ่ง <laughs> ช่วงบ่ายโมง ก่อนจะลงมาสอนพระนี่ก็วิ่งไปอีกไกลหนึ่งในตำบลนี่นะ ปรากฏว่านอนติดเตียงมา2 ปีแล้ว ลูกก็ดูแลดีมาก นะ คือเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยเวลาเดินไปใกล้เนี่ยถ้าดูแลไม่ดีได้กลิ่นแล้ว กลิ่นปัสสาวะกลิ่นอะไรเงี้ยนะอันนี้ไม่มีกลิ่นเลย นะสะอาดสะอ้านลูกก็พูดจาไพเราะ นะพูดจากับแม่ได้ไพเราะเพราะพริ้งมาก นะ โดยเราเกิดแผลกดทับนะ ก็ล้างแผลเองอะไรเอง นะจนวันนี้มันไม่ไหวแล้วนะอาการของแม่ก็ทรุดลง ไหนจะ เลือดไหลออกมาเยอะนะตามแผลกดทับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ไปเยี่ยมแล้วก็ไม่รู้จะช่วยอะไรนะไม่หือไม่อือนะปลุกให้มาถวายสังฆทานก็ไม่เอาละ นะ ได้แต่บอก ลูกหลานนะว่าวางใจถูกนะ เราทำมาเต็มที่แล้วนะอันนี้ต้องบอกลูกแล้วไม่ใช่บอกแม่นะ ถ้าเราคิดว่าเราได้ดูแลแม่อย่างดีเต็มที่แล้วก็อย่าไปยื้อเขาไว้ปล่อยเขา นะ อย่ามานั่งร้องไห้อยู่ข้างๆแม่แบบนี้นะ ไปดึงให้จิตแม่พลอยเศร้าโศกเสียใจไปด้วยนะยอมรับความจริง นะถ้าเราทำมาเต็มที่แล้วยกเว้นว่านะไอ้นั่นก็ยังไม่ได้ทำ นี่ก็ยังไม่ได้ทำมันค้างคาใจอยู่อันนั้นแน่นอนนะมันก็ติดอยู่ในใจแต่ว่าถ้าเรา นะดูแลเขาเต็มที่แล้วนะแต่ว่ามันทำได้แค่นี้ก็ต้องยอมรับแค่นั้นเอง นะ ที่จริงแล้วพระไปเยี่ยมเขาไม่ได้ไปช่วยอะไรนักหนาหรอก ก็ได้แต่ไปให้กำลังใจนะไปพาเขา ขอขมา แม่นะพาลูกขอขมาแม่ขอขมาลาโทษนะพอดูแล้วสภาพแม่ก็น่าจะอยู่อีกไม่นานแล้ว นะ อย่างน้อยก็ให้ลูกสบายใจ นะ นี่เรื่องของโลกนะเกิดแก่เจ็บตายนะ ก็ได้แต่ไปปลอบโยนกันไปให้กำลังใจกันแค่นั้นเอง จะไปช่วยให้ไม่แก่ไม่ตายก็ไม่ได้นะเคยไปเจออยู่เคสหนึ่ง นะ บอกว่าอาจารย์ จะช่วยให้เขาฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยอาจารย์บอกเลยจะทำบุญอะไรเดี๋ยวจะไปช่วยเต็มที่ นะก็เลยได้แต่บอกอยู่พระไม่ใช่ผู้วิเศษจะมาเสกให้คน ตายแล้วให้ฟื้นขึ้นมาได้นะ นะก็คือไปถามหมอแล้วว่าสมองตายไปแล้วนะยังไงก็ไม่ฟื้นไอ้ที่มันหายใจอยู่นี่ก็เครื่องช่วยหายใจทั้งนั้น นะพระไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากไหน นะ ก็เลยได้แต่ ให้เขาได้ทำบุญถวายสังฆทาน นะโยมก็ถวายปัจจัยก็เอาคืนให้เขาแล้วบอกเอาไปนะเอาไปเตรียมงานเถอะ <laughs> ยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วไปเตรียมงานไปโยมก็รู้อันนี้ก็ตายอย่างกระทันหันเหมือนกันนั่งเชียร์วอลเลย์บอลหญิงไทย อยู่ดีๆช็อกไปเลยน็อก หามส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลอำเภอก็ดูท่ารับไปก็ไม่รอดแน่วิ่งมาส่งต่อมาที่โรงพยาบาลเอกชนในตัวเมืองนะปรากฏว่า เอาไม่อยู่ นะไม่รอดนะ ให้คนตายมันอยู่ทุกวันนะ ตายกันทุกวัน ทั่วโลกนี่ไม่รู้วินาทีนึงไม่รู้กี่รายนะนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างนี้แล้วคนก็ทุกข์กันอยู่อย่างเงี้ยซ้ำๆเหมือนเดิม นะ ที่บางทีก็อยู่กันมาตั้งนานแล้ว60-70 ปีแล้วก็ยังกลัวจะตายอย่างนั้นแหละ นะกลัวมันจะทุกข์กลัวมันจะป่วยกลัวมันจะเป็นโน่นเป็นนี่ นะไม่ยอมรับความจริงว่าแท้จริงชีวิตมันก็แค่นี้แหละจะวิเศษวิโสมาจากไหนจะยิ่งใหญ่มาจากไหน นะจะร่ำรวยจะฉลาดปราดเปรื่องอะไรมาจากไหน ไงก็สู้ความตายไม่ได้อยู่ดี นะวันหนึ่งก็ต้องป่วยต้องตาย นะถ้าไม่ยอมรับความจริงก็ทุกข์ สาหัสสากันอยู่อย่างนั้น นะ ยังดีว่าอายุมากๆกันแล้วนะถ้าเป็นวัยรุ่นหนักกว่านี้เท่าที่เจอมาเนี่ยนะ เพราะว่าวัยรุ่นจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าฉันยังไม่สมควรตายฉันอายุแค่นี้เองฉันยังอยากทำโน่นทำนี่อีกเยอะแยะ นะ จริงๆอะไรที่สิ่งที่อยากทำกันล้วนแล้วแต่ทำกันมาไม่รู้กี่ชาติแล้วถ้าจะว่าไปแล้วนะเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่อย่างเงี้ย นะ ต่อให้ ชาตินี้ตายในอายุน้อยๆชาติต่อไปมันก็วิ่งแสวงหาอยู่นี่แหละมันจะมีอะไรนอกไปจากนี้ นะถ้าจะพูด โดยสรุปนะพูดแบบภาษาธรรมะนะเราแสวงหาอะไรกันนะ แสวงหากามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ นะ แสวงหาอะไรอีก นะ แม้ทั้งธรรมอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจด้วยนะคืออารมณ์ทางใจอย่างเช่นเกียรติยศชื่อเสียงศักดิ์ศรีซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงสักนิดเดียวเนี่ยเป็นเพียงนามธรรมทั้งนั้นนะ แต่เราก็ยังอยากได้ใช่ไหมล่ะอยากได้ รูปสวยๆเสียงเพราะๆรสอร่อยอร่อยกลิ่นหอมๆอะไร สัมผัสที่นุ่มนวล นะ อันนี้พูดโดยสภาวะ ถ้าพูด แบบชาวบ้านอยากจะได้รถรุ่นใหม่อยากจะได้ยศตำแหน่งที่มันสูงขึ้นอยากจะได้การยอมรับจากสังคมอะไรนะ อยากจะได้บ้านหลังใหญ่ๆอยากจะได้เมียสวยๆอะไรก็ว่าไป นะคือถ้าพูดโดยสภาวะแล้วก็ไม่พ้นจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ นะเพราะฉะนั้นที่ มนุษย์มนาทั้งหลายบอกว่าโอ้ยไอ้นนก็ยังไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ทำยังอยากทำนู่นทำนี่ทำอะไร ก็มีอยู่แค่นี้แหละ นะอันนี้มันครอบงำไปทั้งโลกแล้วนะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละที่อยากทำเนี่ย นะหลายคนคิดจะต้องไปพัฒนาตรงนู้นไปสร้างตรงนี้ไปเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนอะไรได้โลกก็เป็นมันอยู่อย่างนี้แหละ นะ ต่อให้เทคโนโลยีทันสมัยขนาดไหนโลกมันก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมนี่แหละมันก็มีวันเวลาที่มันจะต้องแตกดับเปลี่ยนแปลง มันไม่ต่างอะไรกับ ร่างกายของเรานะที่มันจะต้องวันหนึ่งต้องป่วยต้องตายเหมือนกัน โลกก็กำลังป่วยอยู่วันหนึ่งก็จะพังทลายไปใครจะไปเปลี่ยนโลกได้ มีแต่จะวิ่งหนีจากโลกไปหาอาณานิคมดาวดวงนู้นดวงนี้อะไรตามเรื่องนะ ไปที่ไหนก็แบกกับความทุกข์เหมือนเดิมนี่แหละไปนะหนีจากมันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะนี่ถ้าไม่เข้าใจก็จะวุ่นวาย ทุกข์กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะ เพราะฉะนั้นก็ นะ เอาละวันนี้ฝึกแล้วมันอาจจะยังอ่อนแออยู่ มันยังไม่ค่อยจะรู้เท่าทันตัวเองมันจมอยู่กับความคิดหรือมันจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะ นะยอมรับความจริงซะ แล้วเรายังไม่แข็งแกร่งพอเรายังไม่เข้มแข็งพอ สติสัมปชัญญะเรายังอ่อนอยู่เงี้ยนะ ฝึกมานานไม่ได้แปลว่า นะมันจะก้าวหน้านะบางคนนะฝึกมานานอาจจะยังไม่ไปไหนย่ำอยู่รอยเดิมนี่แหละเห็นมีโยมขยันถามอย่างเลยปฏิบัติอย่างนี้ถูกไหม รู้อย่างนี้ถูกไหมมัวแต่ไปเอาถูกเอาผิดอยู่นั่นแหละ นะมันจะถูกจะผิดก็นั่งดูมันเฉยๆเนี่ยสังเกตดูมันสินะถ้าท่านเป็นอย่างนี้ผลคือยังไงอ่ะ อย่างเช่นขณะที่รู้ลมอยู่แล้วก็รู้กายไปด้วยรู้ลมหายใจอยู่แล้วมันก็รู้ความคิดอยู่ด้วยก็สังเกตดูสิผลมันเป็นยังไง นะมัวแต่มานั่งถามว่าถูกไหมผิดไหมอยู่อย่างนั้น ถ้าดูอย่างนี้แล้ว สติมันรู้ทันอารมณ์ได้เร็วมันวางได้เร็วมันไม่ยึดไม่แบกเอาไว้แปลว่ามันถูกแค่นั้นแหละ นะยิ่งรู้ยิ่งทุกข์ยิ่งรู้ยิ่งจมอยู่กับอารมณ์ก็แปลว่ามันผิดก็แค่นั้นแหละ นะ ก็สังเกตดูง่ายๆแค่นั้น นะ ส่วนมากโยมก็มักจะ ขยันถามนะ เห็นมีถามเข้ามาในห้องไลน์ คนตอบก็ขยันตอบจังไม่รู้ไอ้คนถามก็อยากจะให้ตอบหรือเปล่า <laughs> ไอ้แผนกตอบนี่ขยันตอบจังเลยต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ เอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คนถามเนี่ยก็อยากจะให้ครูบาอาจารย์ช่วยรับรองว่าทำอย่างนี้ถูกแล้วอย่างเงี้ยนะ พอได้ยินอย่างนี้มันชื่นใจ <laughs> นะมันอาจจะไม่ถูกก็ได้นะ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปถามคนอื่นอยู่ นะ ต้องการให้ครูบาอาจารย์รับรองอาตมาเคยเป็นอย่างนั้นเที่ยวตะเวนมาก่อนนี้นะ วิ่งไปสำนักโน้นสำนักนี้ไปหาหลวงปู่หลวงพ่อ นะผมปฏิบัติอย่างนี้เป็นยังไง นะ หลวงพ่อบอกดีแล้วทำต่อไป <laughs> นะตอบอยู่แค่นั้นแหละ นะ ไม่ค่อยจะรับรองให้เราสักเท่าไหร่หรอกทำอย่างนี้ถูกหรือผิดเพราะเรามัวแต่ไปวุ่นวายอยู่ไอ้ถูกผิดอะไรอยู่แค่นั้น นะเช็คตัวเองรู้หรือไม่รู้รู้แล้วมันวางหรือไม่วางใจเป็นกลางต่ออารมณ์ไหมแค่นั้นพอแล้ว นะสังเกตดูมันไปแค่นั้นเองอย่ามัวแต่ไปเที่ยวถามคนโน้นคนนี้อยู่เวลาปฏิบัติเนี่ยนะ มันเสียเวลา นะ ถ้าครูบาอาจารย์ขยันตอบเราก็ดีไป แต่ครูบาอาจารย์ไม่ขยันตอบด้วยนานๆจะได้เจอครูบาอาจารย์ทีทำยังไง นะก็ต้องหาคำตอบด้วยตัวเองหรือต่อให้ครูบาอาจารย์อธิบายให้ตายยังไง ถ้าปัญญายังไม่ถึงก็ฟังไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละนะเสียเวลาเปล่า นะยิ่งโดยเฉพาะใครที่เจอกับของจริงเนี่ยไม่ใช่แค่มานั่งดูความคิดความฟุ้งของตัวเองนะเห็นป่วยจะตายขึ้นมาอย่างนี้นะเนี่ยของจริง ดูซิที่เราบอกว่าเราปฏิบัติมานานแล้วเนี่ย มันละวางความยึดถือได้จริงไหมล่ะตอนนี้ต้องไปดูตัวเองแล้วทีนี้ นะถ้ามันไม่ละจริงมันก็ทุกข์แทบตายอยู่นี่แหละ นี่แหละไอ้ทุกข์แทบตายนี่แหละดูมันเข้าไปนะทุกข์ นะอริยสัจเนี่ยความจริงอันประเสริฐคือทุกข์นะไหมพระเจ้าว่าทุกข์คือความจริงอันประเสริฐแหละก็เพราะมันช่วยให้เราไม่หลงไม่เหลิงเนี่ย นะทีนี้พอมันทุกข์ปางตายขึ้นมาเนี่ยมันไม่หนีไปไหนแล้วสติสัมปชัญญะมันคุมอยู่อย่างนั้นแหละมันเฝ้าสังเกตดูอยู่ตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละ นะ มันเป็นอย่างนั้นนะก็ค่อยๆดูไปเรียนรู้ไปแค่นั้นเอง นะต้องเข้าใจกับมัน นะยอมรับมันให้ได้แค่นั้นเอง นะ เอาละเดี๋ยวเราทำวัดกันนะตัวป่วนมาแล้ว